ยินดีต้อนรับสู่ The Bike Inspire ช่องสำหรับคนรักสองล้อทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการกลับมาครั้งสำคัญของรถจักรยานยนต์ระดับตำนานในตระกูล ซี บี นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Honda CB400 มอเตอร์ไซค์แนวเนเก็ตที่รวมเอาความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะกับทั้งมือใหม่และสายซิ่งที่ต้องการความเร้าใจบนถนนเมืองและทางไกล การออกแบบและดีไซน์ สองพันยี่สิบห้า Honda CB400 ยังคงรักษาเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล ซี บี เอาไว้ครบถ้วนด้วยไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โครงสร้างเฟรมแบบ double cradle ที่เน้นความสมดุลแข็งแรงและให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมเมื่อเข้าโค้ง ถังน้ำมันถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมโลโก้ Honda แบบนูนเพิ่มความพรีเมียมเบาะนั่งแบบ สอง ตอนนั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย โดยรวมแล้ว CB400 รุ่นนี้ยังคงความเท่แบบยุค เก้าสิบ S ไว้ได้แต่เพิ่มความทันสมัยในทุกรายละเอียด เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจสำคัญของ CB400 คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าสิบห้า แรงม้าที่รอบเครื่องประมาณ หมื่น รอบ นาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ราว สามสิบเก้า นิวตันเมตร การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีเยี่ยม เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์อย่างรวดเร็ว เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ เทคโนโลยีและความปลอดภัย ในด้านเทคโนโลยี CB400 ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที Full Digital แสดงผลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ระยะทาง เกียร์ อุณหภูมิ และอื่น ๆ อีกมากมายพร้อมเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้ ระบบเบรกแบบดิสคู่หน้าพร้อมคาลิเปอร์ สี่ pot จาก Nissin และเบรกหลังแบบดิสเดี่ยวพร้อม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังทำให้การเบรกมีความมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down และโช้คหลังแบบคู่จากโชวะปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงทุกสภาพถนน ความคุ้มค่าและกลุ่มเป้าหมาย CB400 เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกระดับโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มต้นเข้าสู่สายสปอร์ตเนเก็ต เพราะมีน้ำหนักไม่มากนักประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายมีความคล่องตัวสูงใช้งานในเมืองได้ดี และยังมีพละกำลังมากพอสำหรับสายทัวริง นอกจากนี้ยังเหมาะกับนักสะสมหรือผู้ที่ชื่นชอบรถแนววินเทจที่มีสมรรถนะทันสมัย ราคาคาดการณ์ในไทยอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ได้รับ สรุป สองพันยี่สิบห้า Honda CB สี่ร้อย คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและเพื่อความสนุกในวันหยุด ด้วยพลังสี่สูบเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ และการควบคุมที่มั่นใจบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เกิดมาเพื่อคนรักรถแนวเนเก็ตตัวจริง ฝากกดติดตาม The Bike Inspire เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารในวงการมอเตอร์ไซค์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า